นี่ก็คือข้อ หก นะครับ ซึ่งข้อนี้ จากที่ผมได้ทำมาทุกข้อแล้วนะครับ ผมว่าข้อนี้ค่อนข้างที่จะมีความ ท้าทายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ ยากที่สุดด้วยครับข้อนี้ ซึ่งถ้าเราเข้าใจข้อนี้ครับ เราทำได้สำเร็จเนี่ย ผมว่าข้อสอบนี่ก็หมูหมูอะครับ เดี๋ยวเราทำอะไรดีกว่านะครับ คือข้อนี้ครับเขาให้หาว่าคนเนี่ยทำงานไป คนละกี่ชั่วโมงนะครับ กี่นาที โดยที่โจทย์เนี่ยจะบอกเวลาเข้าของคนงานมา แล้วก็เวลาออก เราต้องหานะครับว่า เขาทำงานไปเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาเวลาตรงนั้นนะครับ ไปคูณกับ เงื่อนไขตรงนี้ ก็จะได้ค่าทำงานออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหาเวลาที่คนทำงานเลยดีกว่านะครับ โดยที่ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องของชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็คือมีคำสั่งว่าเท่ากับ hour นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บ แล้วก็คลิกที่เวลาออกของคนงานนะครับ ลบด้วยเวลาเข้า ใส่วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็กด enter ทีนี้ครับ เราก็จะได้ ชั่วโมงที่คนทำงานมาแล้ว โดยที่ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ จะปัด เศษที่เป็นนาทีให้แล้วครับ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ copy ฟังก์ชันนะครับ ซึ่ง จะได้ไม่ต้องทำให้มันเสียเวลานะครับ โดยที่ ลากตรงนี้ครับ ตรงมุมขวาล่างครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ช่องของชั่วโมงแล้วครับ ทีนี้ก็มาดูในช่องนาทีนะครับ ซึ่งช่องนาทีเนี่ยก็ทำเหมือนช่องชั่วโมงเป๊ะเลย เพียงแต่เราเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ อันนี้เท่ากับ hour ในช่องนาทีนะครับ ก็คือเท่ากับ minute เสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บเหมือนเดิมครับ แล้วก็เวลาออกลบเวลาเข้าเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยครับจะได้ นาทีมาแล้ว ซึ่งนาทีตรงนี้ครับ มันก็คือ เศษจากการ หาชั่วโมงแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้แล้วว่ามันสองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็คือตรงกับตรงนี้พอดี จากนั้นเราก็ copy ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วเวลาทำงานของทุกคนนะครับ ว่าทำงานไปกี่ชั่วโมงแล้วก็กี่นาที แต่ตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่า hour ตรงนี้ครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ hour ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง hour ตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันของทาง Excel อยู่แล้วนะครับ กับ แล้วก็ minute นี่ด้วย อย่างเช่นผมเปลี่ยนตรงนี้ครับ จาก hour เนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังได้ค่าเท่าเดิมนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า hour ตรงนี้ครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับ hour ตรงนี้เลย หลังจากที่ได้ในส่วนของเวลาการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหาค่าทำงานนะครับของแต่ละคน ซึ่งไอ้ค่าเนี้ยแต่ละคนเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะครับ มีมีอยู่สี่กรณี แล้วแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีอายุการทำงานกี่ปีนะครับ ก็คลิกที่ช่องนี้ครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันนี้ครับ เท่ากับ if แล้วก็ใส่วงเล็บ แล้วก็คลิกที่ช่องนี้ครับ ก็คืออายุทำงาน น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับสามตรงนี้ครับ ก็คือคลิกที่ช่องนี้ไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่คอมมานะครับ แล้วหลังคอมมาเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่แสดงออกมานะครับ ถ้าเกิดในตรงนี้มันเป็นจริงนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราต้องการจะแสดงไอ้หลังไอ้คอมมาเนี่ยครับ ก็คือค่าทำงานใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องเอาเวลาตรงนี้ครับ ไปคูณกับตรงนี้ว่าได้ชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ ก็คือคลิกที่ช่อง hour นะครับ แล้วก็คูณด้วยอัตราที่ได้ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือช่องนี้ก็คือ หกสิบ บวกกับในส่วนของนาทีนะครับ คูณกับอัตราที่ได้ต่อนาทีนะครับ ซึ่งมันก็คืออัตราที่ได้ต่อชั่วโมงหาร หกสิบ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกรณีที่สองนะครับ ก็คือใส่คอมมานะครับ แล้วก็ if ตรงเงื่อนไขเนี่ยครับ เขาบอกว่าอายุงานมากกว่าสามปีใช่ไหมครับ แต่เราจะไม่ใช้สามปีโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหากับอันอื่นนะครับ เราจะใช้น้อยกว่าเท่ากับหกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เอาชั่วโมงเนี่ยครับ ไปคูณกับอัตราที่ได้ในกรณีที่สองเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกรณีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของนาทีนะครับ ไปคูณกับอัตราที่ได้ต่อนาทีเหมือนเดิมครับเราก็จะได้กรณีที่สองมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูกรณีที่สามนะครับ เขาบอกว่าอายุงานเนี่ยมากกว่าหกปี จะได้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ เราก็ใส่คอมมา if ตรงนี้เราใช้จะใช้น้อยกว่าแปดปีนะครับ ซึ่งไม่มีเท่ากับนะครับ เพราะว่าถ้ามีเท่ากับเนี่ย มันจะไปตรงกับกรณีที่สี่เนี่ยครับ แล้วก็เอาชั่วโมงไปคูณเหมือนเดิม นาทีก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้กรณีที่สามมาแล้ว มาถึงกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือกรณีที่สี่ เขาบอกว่าอายุงานมากกว่าหรือเท่ากับแปดปีนะครับ ได้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เราก็จะทำเหมือนเดิม แล้วก็เอาชั่วโมงไปคูณเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ครบทุกกรณีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะลากเพื่อ copy ฟังก์ชันใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะลากเพื่อ copy ได้เนี่ย มันต้องล็อกบางค่าก่อนนะครับ เพราะว่าการลากเพื่อ copy ฟังก์ชันเนี่ย มันจะทำให้ค่าบางค่าเนี่ย มันผิดเพี้ยนนะครับ ก็คือค่าเนี่ยมันจะเลื่อนลงมา ตามช่องของคำตอบเนี่ยครับ อย่างช่องอายุทำงานแล้วก็ช่องชั่วโมงกับช่องนาทีเนี่ยครับ มันเลื่อนลงมาได้ครับ ไม่จำเป็นต้องล็อก แต่ว่าช่องอายุทำงานเนี่ยครับ แล้วก็ช่องอัตราเนี่ย มันต้องทำการล็อกนะครับ ไม่งั้นค่าจะผิดเพี้ยน ก็คือเราต้องล็อกค่า ดี สิบหกถึงสิบเก้า นะครับ แล้วก็ จี สิบหกถึงสิบเก้า โดยที่การล็อกนะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิก แล้วก็ เอฟ สี่ ครับเมื่อล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองกด enter ดูได้เลย มันจะขึ้นอย่างนี้มานะครับ ก็คือเราเนี่ยยังใส่วงเล็บไม่ครบนะครับ ระบบเนี่ยจะใส่วงเล็บให้นะครับ เราก็กดใช่ อ่า เสร็จแล้วครับ ลองลากดู อ่า เราก็จะได้ค่าทำงานมาแล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยบอกว่าให้ปัดเศษขึ้นหรือลงด้วย ถ้าเกิน ห้าสิบ สตางค์ให้ปัดขึ้น ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ สตางค์ให้ปัดลงนะครับ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน round นะครับ เขียนไปเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ แล้วก็ใส่คอมมาครับ ศูนย์จุดห้า ใส่วงเล็บปิดครับ ลองกด enter ดูนะครับ แล้วก็ลองลาก อ่า เราก็จะได้หมดแล้วครับ